โรงเรียนวัดบ้านดงคำบุญประชาถกล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 2 ตั้งอยู่ 488 หมู่ที่ 5 ตำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน มีพื้นที่ 3 ไร่ 1 งาน 48 ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการจำนวน 5 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านดงหลวง บ้านดงเจริญ บ้านดงเหนือ บ้านดงใต้พัฒนา และบ้านวังมุ่น เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2565 มีจำนวนนักเรียน 132 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน ภายใต้การบริหารงานของนายอภิชาติแสนเรือน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านดงคำบุญประชาถกล คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมการบริหารงานจำนวน 9 คน โดยมีนายกัมปนาทสุภาวงศ์เป็นประธานกรรมการสถานศึกษา มีโครงสร้างการบริหารงานทั้งหมด 4 ฝ่าย คำขวัญของโรงเรียน ประพฤติดี มีปัญญา พลานามัยสมบูรณ์ เอกลักษณ์ของโรงเรียน อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มใส ไหว้สวย คุณธรรมอัตลักษณ์ วินัยดี มีมารยาท อยู่อย่างพอเพียง สีประจำโรงเรียน เหลืองแดง วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนวัดบ้านดงคำบุญประชาถกล จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพ คุณธรรม จริยธรรม มีทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง พัฒนาแหล่งเรียนรู้ สื่อ เทคโนโลยีที่ทันสมัย อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนมีความพึงพอใจ และเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา พัฒนาโรงเรียนสู่มาตรฐานสากล โรงเรียนได้ดำเนินการมุ่งมั่น พัฒนาผู้เรียน พัฒนาโรงเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาความรู้อย่างต่อเนื่อง ทำให้นักเรียนมีความรู้ ความสามารถ ในด้านวิชาการ อ่านออกเขียนได้ มีทักษะการคิดวิเคราะห์ มีทักษะด้านงานอาชีพ มีทักษะการเล่นกีฬาและศิลปะ และมีระเบียบวินัยมากยิ่งขึ้น ทั้งในระดับประถมวัย และระดับขั้นพื้นฐาน
วันเวลาที่ผ่านมา จะเร็วจะช้าไม่เคยลบเลือนไป ภาพวันที่เคยสุขฉันรู้สึก ว่ายังมีฉันและเธอเสมอไม่ว่าดวงใจจะเจ็บช้ำ ภาพความทรงจำยังคอยย้ำให้คิดถึงเธออยู่จะทำสักเท่าไรให้เธอรู้ว่าใจของฉันยังจำมันเสมอไม่เคยจะลืมเลือน ก็เธอที่อยู่ในใจฉัน คืนวันเก่าๆยังคอยย้ำอยู่ในช่วงเวลา จะนานจะช้ายังยืนที่เก่า คงต่างสักเท่าไร ไม่ลืมภาพเรายิ่งทำให้เหงาจนทนไม่ไหวเมื่อไรที่เธอจะกลับมา ว่าใจของฉันยังจำมันเสมอไม่เคยจะลืมเลือน ก็เธอที่อยู่ในใจฉัน คืนวันเก่าๆยังคอยย้ำอยู่ในช่วงเวลา จะนานจะช้ายังยืนที่เก่า คงต่างสักเท่าไร ไม่ลืมภาพเรายิ่งทำให้เหงาจนทนไม่ไหวเธอคงไม่คิดจะกลับมา ทำไมดวงใจยังห่วงหาและคิดถึงเธออยู่ ยังจำทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างและเมื่อไรจะลบเลือนเธอจากใจคงไม่มีวันจะลืมเธอ ก็เธอที่อยู่ในใจฉัน คืนวันเก่าๆยังคอยย้ำ อยู่ในช่วง เวลา จะนานจะช้ายังยืนที่เก่า คงต่างสักเท่าไร ไม่ลืมภาพเรายิ่งทำให้เหงาจนทนไม่ไหวเธอคงไม่คิดจะกลับมา ทำไมดวงใจยังห่วงหาและคิดถึงเธออยู่ยังจำทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างและเมื่อไรจะลบเลือนเธอจากใจคงไม่มีวันจะลืมเธอ แต่เธอที่อยู่ในใจฉัน คืนวัน ทุกๆอย่างและเมื่อไรจะลบเลือนเธอจากใจคงไม่มีวันจะลืมเธอ แต่เธอที่อยู่ในใจฉัน คืนวันเก่าๆยังคอยย้ำ อยู่ในช่วง เวลา จะนานจะช้ายังอยู่ที่เก่า คงต่างสักเท่าไหร ไม่ลืมภาพเรายิ่งทำให้เหงาจนทนไม่ไหวเธอคงไม่คิดจะกลับมา ทำไมดวงใจยังห่วงหาและคิดถึงเธออยู่ ยังจำทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างและเมื่อไรจะลบเลือนเธอจากใจคงไม่มีวันจะลืมเธอ แต่เธอที่อยู่ในใจฉัน